The journey continues.
กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ วันนี้เราก็กลับมาต่อกันกับ StarCraft สอง Wings of Liberty กันต่อนะครับ ก็หลังจากที่เราไปดูความทรงจำของเซราทูเกี่ยวกับการเก็บอ่าชิ้นส่วนความจำของของเซลนากานะครับ ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นไงต่อไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยไปว่ากันต่อในในที่หลังกันแล้วกัน แต่ตอนนี้เรามาทำเข้าภารกิจหลักกันต่อก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงคาริแกนนั้นเราจะไปทำ quest โมเบียสกันนะครับ อ่า แผนที่ map เริ่มได้ เราจะไปกันที่ไทลันดาวิอ่าไทลันดาเจ็ดเจ็ดไทลันดาแปดนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ผมเรียกถูกปะมา
Seems your Queen of Blades figured out who's been paying us to snatch up all them artifacts.
ดูเหมือนว่า ราชนี แห่งเซิร์นั้นตอนนี้เหมือนจะ จะต้องการตามหา artifact เกี่ยวกับเรื่องของ artifact
Mobius's head honcho, Doctor Narud, claims the Zerg are attacking his main research campus on Tyrador.
ดรนารุตอนนี้ก็เหมือนจะโดนพวกเซิร์ก โจมตีอยู่ที่ศูนย์วิจัยที่ไทดาไทเลนดา
He can't evacuate his people until all their artifact research is safe.
พวกเขาไม่สามารถอพยพผู้คน ได้จนกว่า artifact จะปลอดภัย อ่า ซึ่งในภารกิจนี้เราได้ Zerg Research สามแล้วก็เราได้เงินเครดิตหนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ และเราปลดล็อก Medivac นะครับ ก็ยานขนส่งที่สามารถหิวเลือดให้ชาวบ้านเขาได้ มา เริ่มภารกิจกันเลย
Ah, Commander Raynor, thank the stars you've come. You had a sterling reputation as a marshal many years ago, and I know you'll do your best to help us.
มา นี่คือ ดรนารูนะ ครับ หน้าตาดูไม่ค่อยเหมือน ตัวประกอบเท่าไหร่นะเนี่ย
Yeah, well, that was all a long time ago, Doctor.
ก็วันดีด็อก เตอร์
Looks like you've got one heck of a Zerg problem here.
มันจะมี ปัญหากับเซิร์กอยู่ข้างล่างนั่นนะ
What do you need us?
พวกมันต้องการอะไรล่ะ
We're ready to evacuate,
เราต้องเราจะตัว
but none of the teams I sent to purge the Foundation data cores have reported back.
อพยพอยู่ แต่ว่าทีมของจะต้องทำการจัดการทำลายข้อมูล Data เกี่ยวกับ
I need you to destroy those cores before the Queen of Blades finds them and discovers the coordinates of the remaining artifacts.
รายการพวกนี้ เราต้อง จัดการทำลายพวก core พวกนี้ก่อนที่ราชินีแห่งเซิร์กจะได้มันไป ในการ artifact
The fate of the entire sector could hang in the balance.
ชะตากรรมของ sector ยังอยู่ในกำมือของท่านแล้ว เออ เฮ้ยสัญญาณดับ โอ้ยหืม
Class twelve Psi pattern detected. Recommend extreme caution.
Kerrigan.
เคอริแกน
All right then, Doc.
เอาแล้วด็อกเตอร์
Our timetable's shorter than we thought.
ดูเหมือนว่าเรามีงานต้องทำแล้วกันแล้ว
We gotta move.
เคลื่อนที่กันเลย โอ้ แล้วก็เคอริแกนแม่งก็มาด้วยนะครับ เจ๊แกมาด้วยวะ มากับภารกิจของเรานะครับ The Mobius Factor มาเราต้องใช้การโจมตีของ unit ในการโจมตีอยู่ที่สูงในการทำลายทำลายฐานของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมันโจมตีเราได้ เราต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้ด้านนี้ อ่า มาภารกิจเริ่มแล้วตอนนี้ แล้วผมเช็ค achievement ก่อน มันมีอะไรมั่งล่ะเนี่ย เกี่ยวกับของไอ้ภารกิจอะ The Mobile Factor อ่า Smart แกมันนี่ไม่ใช่ สำเร็จภารกิจ Mobile Factor โดยที่แบบว่าก่อนที่คาริแกนจะทำลายอาคารทั้งหก อาคารหกหลังมากกว่าหกหลังในภารกิจ ในในระดับ hard โอ้ยากอยู่นะเนี่ย อ่าทำการตามหาผู้รอดชีวิตในโมเบส ในภารกิจนี้ให้ครบทั้งหมดในระดับระดับ normal ขึ้นไป โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวจัดการให้ มาเราเตรียมตัวอะไรให้เรียบร้อยเรียบร้อยก่อนแล้วกัน โอเค
Analysis of the Queen of Blades search pattern complete.
เคเลแกนอยู่ตรงนี้อ่า
Calculating her E T A to the closest data core now.
มาวันนี้เคเลแกน
You can't leave well enough alone, can you, Jim?
ไม่อยากปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเหรอ จิม
It was stupid of you to come here.
มันโง่มากเลยที่นายมาที่นี่เนี่ย
I don't plan on staying long, darling.
กูไม่อยากอยู่ที่นี่นาน หรอกนะเพื่อน
But I'll be damned before I let you get hold of those artifacts.
นะนาทีละแต่ฉันคิดว่าพวกนั้นคงด่าฉันยับเลยถ้าถ้าเองได้ถ้าฉันปล่อยให้เธอเอา artifact ไปอ่ะเนาะ
I'm giving you control of our medevacs, Commander.
Medivac อ่ะ
You can use them to transport your men around the city and avoid most of the Zerg.
มาหลบ
Ready for dust off.
หลบเลี่ยงพวก Zerg ได้ได้ Marine มา
Picking up or dropping off.
เอ้ยโอเคมีเพื่อนให้เราช่วยเอ้ย
Add-on complete.
มาถอยไม่ก่อน
The Raiders are here.
เอ้ยเลนอยู่นี่เราเราปลอดภัยเออ โอเคเราสามารถใช้
Complete.
Medivac นี่พาไปตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวต้องระบุตำแหน่งพวกคนอยู่รอดด้วย อ่าเดี๋ยวผมเอาโกมาช่วยสักหน่อยกันแล้วกัน เนาะ
Over here! Up on the roof!
โอเคได้เลยเดี๋ยวเราตามไปช่วย มา เอา Marine ไป
Waiting on you.
เอา Marine มากันฐานไว้สักหน่อยส่วนหนึ่งกันแล้วกันซึ่งแน่นอนว่าพื้นพื้นดินนี้ก็เต็มไปด้วย
Not enough minerals.
Zerg นะครับฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงไว้
On my way.
มาโหลดเอาตรงนี้ให้หมด มาก่อนโอเคเดี๋ยวเราพาออกไปได้แต่เราขอจัดการตรงนี้ก่อน โอ้ลงได้ทีละคนเองไม่แม่งไม่ไม่ทันใจเลย เดี๋ยวเราวางแนวป้องกันแถวๆนี้ไว้ด้วย เราต้องคอยป้องกันฐานไว้ด้วย โอเคมาวางบังเกอร์ไว้ตรงนี้
Not enough minerals. Not enough minerals.
เคลิแกนตอนนี้กำลังจะดูดอาคารตรงนี้หนึ่งสองสามอ่า มาใส่ทางตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนมาเนี่ย
Not enough minerals.
โอเคฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เอ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างบนคน ใส่ไม่ก่อนเอ้ย โอ้ยแม่งไอ้นั้นรวมเป็นหนึ่ง มาอันนี้เสร็จ เรียบร้อย
One down. Keep it moving, boys.
วันดาว มาถอยก่อนถอยก่อน
Of course. The Mobius data cores. You won't get the rest of them.
เอ้ยไม่ได้ส่วนที่เหลือแน่
Oh, hell. At least she doesn't know where to find the other cores. We better get to the next one fast.
มาเราต้องไปให้เร็วเลย มาอีกคอยนึงอยู่ตรงนู้นซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะยากอยู่นะเนี่ย มาเดี๋ยวเราเอา siege tank มากันบ้านไปด้วย เอ้ยแม่งเอ้ยเงินไม่ค่อยพอเลย
Not enough minerals.
มามาเล่นจะเข้าไป มี Brutalist
Stedman wanted one of those things to research.
อ่า อ่า Stetmann ต้องการเจ้านี้ด้วย
Reckon we can oblige him.
มาเดี๋ยวเราหาเวลาไปจัดการมันแล้วกัน โอเคได้ เราจัดการมันให้ มา
Systems.
เราปักแล้วเราจัดการปักตรงนี้ด้วย
Sir, you better do something about that Nydus worm before our base gets overrun.
โอเค เข้าใจละ เดี๋ยวเราจัดการให้
Waiting on you.
โอ้ย แม่งตรงนี้ก็มี ได้เถอะ โอ้ย แม่งโดน โดนแดก โอ้ย โดนกัด ชิต มา เอาอะไรดีเนี่ย ขอตั้งตัวก่อน โอ้ย โดนจิ้ม โดนจิ้ม โอ้ย แม่งเจ็บ มา เอา siege tank มาคุมไว้ตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน เอาไม่ได้ไม่ได้แหวกมาเพิ่มด้วย โอ้ย เงินไม่ค่อยพอเลยเว้ย
Not enough minerals.
ตายเถอะ
You gonna give me orders?
มา ค่อยๆไหลมันไปสักทีหนึ่งแล้วกัน โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ มา
Not enough minerals.
โอ้ยเลยไม่พอเลยโว้ย แม่งเงินไม่มีเลย มา refinery มาเพิ่มหน่อยแล้วกัน
Not enough minerals.
เนี่ย เอาเก็บแก๊สเพิ่มหน่อย
Been waiting.
มา ตรงนี้อยากเข้าไป เดี๋ยวเรา ค้นหาผู้รอดชีวิตไปด้วยไปด้วยไปด้วยแล้วกัน
Heading out. Where? Now what? Ready for dust off.
มา siege tank รอไว้
Over here!
โอเค มีคนรอดชีวิตมาเนี่ย
Somebody get me out of this mess.
Nice of you to drop by. I was running low.
มา
E T A one minute. In the pipe, five by five.
มา วางแนวป้องกันไว้ตรงนี้ก่อนแล้ว กัน
Not enough minerals.
เดี๋ยวผมต้องเอา Spectre
Not enough minerals.
เดี๋ยวผมเอา Spectre มานั่งหลอยตรงนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะเออ
Not enough minerals.
มา nuclear missile มา
Not enough minerals.
ซึ่งไอ้ภารกิจที่แบบว่า Kerrigan นี่ต้องต้องไม่ทำลายไอ้อาคารหกหลังนี่ผมอาจจะไม่ทำก็ได้ เพราะว่ารู้สึกมันยากค่อนข้างจะยากอยู่ เอ้ยมาสร้างฐานก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอเอาอ่าวอลพิงมาช่วยคุ้มกันฐานด้วย แล้วก็ siege tank มาสักสักกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มมาเนี่ยไอ้นี่น่าจะมันน่าจะตรวจมันน่าจะตรวจจับเราอยู่มันมี spoil caller
Talk to me.
มาเดี๋ยว Spectre มาสักสองสามคนแล้วกันมาเนี่ยซึ่งแน่นอน ครับเงินแม่งไม่พอเลยให้ตายเถอะ
Not enough minerals.
มาไปเก็บแร่ต่อไป แล้วก็ขอ siege tank มาด้วย Predator แม่งใช้แก๊สอย่างละอย่างละร้อยโคตรแพงเลย
Nuclear missile ready.
มา Spectre มาเพิ่มหน่อย
Not enough minerals.
แม่งใช้เวลา train โคตรนานเลย มา เอา siege tank ไป
Now what? Picking up or dropping off?
Waiting on you.
มาขอวอลพิงมาคุมคุมตรงนี้ด้วย
You want a piece of me, boy?
I have awakened.
ข้าตื่นขึ้นแล้ว
I sense their fear.
ผมแม่งกินสองทีเลยวะ
Armed and
มาเอาแค่สองตัวพอ เฮ้ยมันมาแล้วถอยแม่ง โอเคไซมอน มาเอาเฮมเมอร์สกิลตี้มาด้วย ดาวเดลลิงคาร์แกนไว้แล้วกัน
Say the word, baby.
มา
Now what?
มาไปเลยไปเลย
Loud and clear. In the pipe, five by five.
I'm in deep.
E T A one minute.
เออเดี๋ยว สปอยคิลเลอร์ระวัง แล้วก็อย่าเดินไปตัดอย่าเดินไปตัดหน้าโดนคาร์แกนด้วยล่ะ
I have awakened.
ต้อง
Understood.
วิ่งหลบหลบให้ดี
Heading out.
อ่าโอเคมา
Will do, Command.
drop ตรงนี้ <coughs> แล้วจัดการ Brutalisk หน่อยแล้วกัน อ้ายแม่งเลย
Dropping off.
ติด
What's that? Oh, it's on!
Comlink online.
What's your call? I'm already there.
มา
I sense their fear.
มาตามมันได้ไหมไม่ได้
Time has come.
โอ้ย เฉียดโดนสอยโดนสอย
Ready for pickup?
อ้าย
Inbound.
Go ahead.
I'm tired of waiting.
มาตามมันไปหนึ่งทีไม่เข้า มาได้เซอร์ลิสเรียบร้อย มา
Bring it.
มากลับกลับกลับ เชียโอ้ยแม่งเลยอะไรโดนพัง มาเราขอ siege tank มาเพิ่มด้วย
Waiting on you. Talk to me. Life flight's here.
เชื่อตรงนั้นมี Hydralisk ว่ะ
Heading out.
อันนี้รอก่อนแล้ว กัน
Now what?
มาวิ่งออมไป
Well, hello.
เฮ้ยมีคน ต้องการความช่วยเหลือ
Hey, man, could use some help down here. We couldn't reach the data cores. Help us out!
What's your call?
โอเคได้แป๊บนึง
Somebody, get me out of this mess.
มาลง ลุกไปสักทีหนึ่งแล้วกันมานี่
One step ahead.
Ready for dust off.
โอ้ยเฮ้ย มาลบลบ ลบ
You never could recognize a lost cause, could you, Chen?
Yes, sir.
Life flight's here.
โอ้ยแม่งไอ้ตรงนี้สิพัง
Beat the rage.
This better be good.
Come on already.
I'm in deep.
Tired of waiting. Bring it.
มา วันนี้เดินมา
Come on already.
Mineral field depleted.
Now what?
โอ้ยนี่แม่งรำคาญ โอเค siege tank ยิงเข้าไป
Ready for pickup?
เออ
Mineral field depleted.
มาต้องเตรียมมาต้องเตรียมนี้ให้เยอะเลย
Armed and ready.
Talk to me.
ก็ตันมันเฮ้ยตันมันก่อนหนึ่งที โอ้โหแม่งเอ้ยโยนเฟรมมาเพียบเลยมึงพวกนี้ยิงแม่งก่อน
Mineral field depleted.
เออมีเพียบไม่หมดแล้วเหรอวะ ไม่หมดเร็วชิบหาย
Additional supply depots required.
อ๋อ แล้วก็ supply depot แม่งก็หมดโดนล็อกอีก มาพังตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน โอ้ย
Ready for dust off.
I've seen through your Doctor Narud's pathetic charade. I know what the artifacts really are. And they will be mine.
Whatever they are, Kerrigan, I sure as hell ain't letting you have 'em.
That Queen of Blades really is quite a nuisance, isn't she?
มาแล้วต่อไปเราก็ไปตรงนี้เลยแม่งไอ้ โคตรไกลเลย
Waiting on you.
อ้อยเฉย มาอันนี้เสียหายหนักเดี๋ยวซ่อมด้วย เอา siege tank ไปไปเยอะๆเลยแล้วกันมาเนี่ย อ่ามา Spectre มา
Picking up or life flight's here.
Come on already.
มาเอา siege tank ไป
Ready.
You're even more desperate than I thought. You can't really believe this plan of yours has even a chance of working.
I am awakened.
อ๋อแม่งไปตรงนั้นอีก
Sir, another Nydus worm has emerged close to our base.
ถ้าอาจมีไดโนเบิร์มายิงมาหล่อยหลังเรา โอเคเดี๋ยวจัดการสอยมันให้ อ้อยแม่งไอ้ siege tank โดน อ้อแม่งเจ็บชิบหายเลย
Waiting on you.
มาเอาไปเอาบริมาเพิ่มด้วย
Ready for dust off.
มาไอ้นั่นบึ้มไปเรียบร้อย มาซ่อมด้วยซ่อมด้วย ไอ้ เจ๊แกแม่งก็ไปแม่งก็ไม่ยอมไปสักทีเนาะ
I have awakened. Bring it.
Life flight's here.
มาโหลดนี่ไปด้วย
In the pot, five by five. Wait.
มา Hammer Security มันเพิ่ม
Go on.
มา แค่นี้เลยพอแล้ว ก็หวังว่ามันจะไม่มีพวก spawn คนเริ่มมาไล่มาไล่กวนเราอะนะ
Somebody, get me out of this mess.
อ้อยแม่งไอ้ไฮดรอลิก
Depleted.
เดี๋ยววิ่งหลบก่อน
On my way. I heard that. E T A one minute. Acknowledged.
ว่าแต่มีคนรอดชีวิตอยู่ไหมวะ
Understood.
Base is under attack.
อ้ายไม่ตายสิ
Confirmed. Life flight's here.
ไอ้เชี่ยนี่อ้าย มาต้องลงฉุกเฉินก่อน ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ง จะลงดีๆแม่งก็แม่งก็มาไล่กวดเนี่ยเชี่ยนี่
Depleted.
Waiting on you. Confirmed.
อ้ายเหี้ย
What's your call?
Now what?
Bring it.
Somebody get me out of this mess.
อ้ายเชี่ยโดนโดนมีแต่เป็นขวดขวดเหี้ย
Life flight's here.
มาเดี๋ยวจัดการเตรียมนิวเคลียร์มาด้วย
Feed the rage.
Waiting on you.
เอาผมหาผู้รอดชีวิตก่อนมันอยู่มันอยู่ไหนกันวะ
In the pipe. Five by five.
โอ้ยไฮดรอลิกเฉย
What's your call?
เอ้ยแม่งเอ้ยแม่งโดนป่วนในตายเถอะ
Time
มาปล่อยตรงนี้ให้เรียบร้อยกันเลย
Base is under attack.
อืมโอเคยิงตรงนี้ได้
Time is
ปากเข้าไป
Rage. Tide away. What's your call?
มา จัดการก่อนตามมัน
I sense
เฮ้ยเชี่ย โอเคซีแทนจัดการเป่าตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Nuclear missile ready.
โอเคนิวนิวเคลียร์ missile พร้อมยิง
This better be
อ๋อเชี่ย
Now what?
Feed the rage.
มาเป่าตรงนี้เรียบร้อย แม่งเอ้ยข้างหลังป่าชิบหาย เป่าแม่งก่อน แมว ลงบอมไปหนึ่งที ก็แต่มันทำนิวเคลียร์อะไรรู้ยังไงวะเนี่ย
Mineral field depleted.
เรียบร้อย
The final data core has been destroyed.
เออ แม่งวุ่นวายชิบหาย
We should evacuate immediately.
มาอพยพเร็วๆเลย ซึ่งผมไม่รู้ผู้รอดชีวิตมันผู้รอดชีวิตมันอยู่ตรงไหนมั่งอะเนาะ
All right, Doctor.
เอาละด็อก เตอร์ช่วยบอกหน่อย
You want to tell me why the Queen of Blades wants these artifacts so damn bad?
ว่าราชินีแห่งเซิร์ฟต้องการ อะไรกันแน่
She fears their power,
เธอกลัวพลัง นี่มัน
just as she fears the Xel'Naga who created them.
คือ artifact ของเซลนากา ที่เซลนากา สร้างสร้างมันขึ้นมา
Xel'Naga created both the Protoss and the Zerg.
เซลนากาเคยสร้างโปรทอนและเซิร์ฟมาก่อน
They were
และนั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการใช้เวลา
her gods.
อ่า มาอพยพออกไปออกไปกันเรียบร้อย อ้อเดี๋ยวนะ ได้ achievement ด้วยว่ะ แต่ achievement นี่ผมไม่ได้ครับเพราะว่าผมแม่งผมโดนไอตัวหอไอตัวขนส่งโดนโดนพังไปก่อน เลยไม่ได้เลยไม่ได้มัน แต่ในภารกิจนี้ผมได้ achievement อ่า hardcore ด้วยฮะ เออเยี่ยม มากด continue ไป เออ แต่ถือว่าภารกิจนี้ใช้เวลาค่อนข้างจะสั้นอยู่แต่แม่งแม่งไม่โคตรยากชิบหายเลย มา เรามาดู cutscene นะครับ เอ เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ Welcome to Guest Gamers Game Bond New Game Bond มีใครบางคนวิ่งอยู่ อ่า เคอร์แกนตอนยังเป็นโกนนะครับ อ่า
This is Kerrigan.
นี่เคอร์ แกน
We've neutralized the Protoss, but there's a wave of Zerg advancing on this position.
ตอนนี้เรา จัดการทำลายโปรทอน แล้ว แต่ว่าพวกเซอร์ตอนนี้ถมเราหนักมาก
We need immediate evac.
เราต้องการ evac เดี๋ยวนี้ มา แล้วก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่เมงเมงทิ้งเคอร์แกน
Belay that order.
นะครับ
We're moving out.
เราจะเคลื่อนที่เดี๋ยวนี้
What?
อะไรนะ
You're not just gonna leave her?
นี่เราไม่ควร
All ships prepare to move away from Tarsonis on my mark.
ทิ้งเธอนะ มา สี่ปีก่อนหน้านี้นะครับ โอ้ย มาซึ่งตอนนี้เคอร์แกนก็สู้กับเซิร์กอยู่ โอ้ย ซึ่งแน่นอนว่า นี่ก็แปลว่าเป็นการถ่ายเหตุการณ์ตอนที่เมงโดนโดนทิ้งทิ้งเคอร์แกนนะครับ อ่า ง่ายไปดิกระสุนหมด โอ้โห
Uh, boys,
เออ
how about that evac?
เพื่อน การ evac เป็นไงบ้างอะ
Damn you, Arcturus. Don't do this.
เฮ้ยอาตุลัสอย่าทำแบบ นี้
It's done.
เรียบร้อยแล้ว
Helmsman, signal the fleet and take us out of orbit.
มา ได้เวลาออกออกเรือกันได้ ซึ่งแน่นอนว่าเม้งนี่ก็
Now!
Commander.
ผู้บัญชาการจิม
Jim? What the hell's going on up there?
มันเกิด อะไรขึ้นจะเพื่อนข้างบนนั้นน่ะ โดนทิ้งครับ เออ ซึ่งมา ซึ่งหน้าตานางก็สวยนะ แต่ว่าน่าเสียดายจังที่ว่านางนางสวยเขาให้ครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าเหมือนนางจะโดนพวกเซิร์คฆ่าตายแต่ไม่ครับ โดนจับไปทำเป็นราชินีแห่งเซิร์กเออ เออ เจบอกกูปงเลย แม่งมากันเยอะขนาดนี้กระสุนกูไม่พอ เออ กูปงและเฮ้ยแม่งมากันเยอะเกิน อืม แล้วมองข้างบนว่า อีแวกกูไปกูอยู่ไหน แอบ แล้วตัดจบอ่ะพี่จิมแกฝันลายครับ เอ้ยอืม พี่แมทกูบอกจับเราฮะ เออ
I've been cleaning up after you a lot lately.
ฉันเมาเยอะไปแล้วนะปล่อยฉันเถอะแมท
Leave it alone, Matt.
เออ
Same dream?
ฟันเดิมฟันไล่เดิมอีกแล้วเหรอ
Leave it alone.
ปล่อยฉัน คนเดียวคนเดียวนะ
What happened to Kerrigan wasn't your fault.
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเฮอริเคนไม่ใช่ ความผิดของคุณนะ
Which part? Was she got left behind?
ส่วนไหนล่ะ
Or was she murdered eight billion people?
ตอนที่เธอตัว น่ะ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรือ
Same old bullshit.
ตอนที่เธอฆ่าผู้คนเป็นล้าน ล่ะ
You ain't gonna listen.
ก็เหมือนก็เหมือนกับมือหลายอย่างนั่นแหละท่านเออแปลไม่ทันแล้ว มาเมสก็พยายามมาเตือนสตินะครับ
Man, do you even see what you're becoming?
We are who we choose to be, Matt.
เออ
When you figure it out, let us know. We're waiting on you.
เออคุณพร้อมอะไรก็บอกให้เรารู้ด้วยแล้วกันเออ ก็สิ่งที่แมทยื่นมาให้ก็ตาตามาซาร่านะครับผู้ตรวจตาผู้ตรวจการมามาซาร่าอืม อืม มาแล้วเราก็จัดการปัญหาอะไรกันสักหน่อยแล้วกัน ก็เหตุการณ์นั้นก็เป็นเหตุการณ์ในภารกิจเกือบจะสุดท้ายของเทอร์แลนด์ที่แบบว่าเม้งทิ้งทิ้งเคอริแกนไปนะครับอ่า ว่าแต่อีทอสอยู่ไหนวะ แม่งนะปล่อยกูนั่งอยู่คนเดียว มาขอดูแลบวิจัยกันหน่อยกันแล้วกัน ดรแฮสันมีคุยแต่เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้ก่อนมานี่ มาได้ของวิจัยเพิ่มมาแล้ว อ่าเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนเอาอะไรดี มีระหว่างอ่า พวก Special List Unit มี Energy เริ่มต้นมาหนึ่งร้อยแล้วก็ Energy Max เพิ่มเพิ่มเป็นหนึ่งร้อย อ่าเพิ่มอีกหนึ่งร้อย ก็ถ้าอืมมันก็น่าสนใจอยู่นะเนี่ย เริ่มมาโกดมันก็แบบยิงรัวๆใส่ได้เลยแบบมี Energy ลบหนึ่งเพิ่มหนึ่งร้อยพอดีก็ใช้งานใช้งานพวก Spell Caster อะไรพวกนั้นได้พอดี กับอีกอันนึงก็แบบเป็นอ่า Regenerator Bio Steel นะครับ เรือแล้วก็ยานก่อนเนี่ยสามารถ Regenerator เอช พี ได้แบบช้าๆอ่า ตอนที่ยังไม่ต่อสู้อ่า Regen Regen เอช พี ได้ ทำให้ถึกขึ้นเวลาตอนตอนที่เราแบบไม่ต่อสู้ อ่าเพราะว่ามันก็น่าสนใจทั้งสองอันเลยนะเนี่ย แต่เลือกได้แค่แต่เลือกได้แค่อย่างเดียว อ่า อันนี้ผมก็แบบว่าตามแต่ตามแต่ความต้องการในการเรื่องกันละกัน ก็รีรีเลือดแบบช้าๆ แต่ว่ารีรีเลือดแบบช้าๆกับเพิ่ม energy ผมว่าผมน่าจะอันนี้น่าจะ work สุดมั้ง น่าจะได้ใช้บ่อยสุด เพราะว่าคนนี้น่าจะได้ใช้ใช้พอสมควรอยู่นะ เอานี่มา มา เอาอันนี้ไปแล้วกัน แล้วต้อแคนสันไม่คุยมาคุย กันหน่อย
A lot of rumors going around. I'm guessing you've heard plenty about me and Kerrigan by now.
คน น่าจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเคอริแกนเดี๋ยวตอนนี้แล้วนะ
Are the stories true?
มันเป็นความจริง งั้นเหรอ
That Mengsk just
ที่แบบว่าเม้ง ทิ้งเธอให้กลายเป็น
abandoned her to the Zerg on Tarsonis?
ให้กับพวกเซิร์ชที่ทาสุนิต
Her, plus a few billion innocent civilians.
ก็ใช่นั่นแหละ เธอแล้ว ก็ผู้คนอีกอีกอ่า
After that, we knew exactly what kind of man we'd been dealing with.
หลายล้าน
I don't care much about anything anymore.
โดนทิ้งทิ้งไว้
But the one thing I hold on to is seeing Mengsk brought to justice before I die.
ฉันไม่แคร์อะไรทั้ง นั้น แต่ฉัน แค่แค่คิดต้องการเห็นเม้ งโดนโดน โดนความยุติธรรมก่อนที่มันจะตาย เออ โอเค ก็คุยปรึกษากับดรแฮนสันนะครับ อ่า มาทอนไม่คุย คุยกันหน่อย
He's a bad, bad man, that Tychus.
เขาแย่มากเลยไทคัส เขา เหมือนจะซ่อนบางอย่างเยอะมากเลย
He got a lot to hide.
You think he's setting us up?
เขามีบางอย่างงั้นเหรอ
His missions have been leading us straight to Kerrigan.
นี่ภารกิจเขาคือการไปหาเคลิแกนกันเหรอ
Maybe you and Kerrigan keep running into each other because you both want the same thing.
บางที เธอและนายแล้วก็เคลิแกนอาจ จะมีความ something กันนะ
But Tychus,
แต่ว่าไทคัส
there's something else he don't want you to know.
มีบาง สิ่งที่เขา เหมือนจะไม่ต้องการให้นายรู้
I can't see what.
ฉันไม่สามารถเห็นว่าทำไม
Just watch your back.
ระวังดูข้างหลังไว้ด้วย
Always remember that he's a force of destruction, that one. A storm killer.
เขาเป็นคนที่ต้องเป็นนักฆ่าที่น่ากลัวมาก เออ อันนี้ก็ทอสก็แบบว่าใบเกี่ยวกับเรื่องของไทคัสนะครับ ว่ามีว่าพี่แกมี something นะครับ ก็ถ้าเราดูในใน intro เนี่ยก็แบบว่าพี่แกไปทำสัญญากับมิงนะครับ เหมือนมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่รอเราอยู่ มาขอดู armory หน่อยสิ ก็สวอนไม่มีคุย มา armory console เช็คดูหน่อย อืม ไม่ดีแบบผมว่าไม่น่าจะได้ใช้อะไรสักเท่าไหร่มั้ง มาฐานเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมแม่งค่อนข้างจะแลกขาดงั้นผมขอเอา Obelisk Commander มา Command มาแล้วกัน มีเงินเหลือๆหน่อย มีเงินเหลือสามหมื่นจะได้เอาเรียกมิวมาช่วยเก็บแร่หน่อย รู้สึกว่าเงินแม่งจนจนไทคันอยู่ตรงนี้ด้วย โอเค ว่าแต่ว่าเงินสามหมื่นนี่พอจ้างซีเบ เกอร์ได้ป่ะนะ
Let's get down to business.
ดูหน่อยสิอ๋อไม่พอฮะเออไม่พอ มาเรื่องไทคัสแม่งก็อยู่อยู่ดีๆแม่งก็ย้ายมาอยู่บนนี้เฉยเลย ไทคัสมึงมีอะไรวะ ถึงย้ายมาเนี่ย
I've been thinking about Tyrador.
ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องไทไทเรนดอร์อ่า
And you know, there's gotta be better ways to make a fast buck than diving headlong into an alien invasion.
If it gets too hairy for you, just try and think of the money.
I'm trying, old buddy. I'm trying real hard.
อืม มา
Good to see you, sir.
ยินดีที่ได้เห็น ท่าน
All available missions are ready for your perusal on the star map.
อ่า ตอนนี้ mission พร้อมพร้อมแล้ว แมท
Matt, I...
ฉันขอขอบคุณนายมากเลย
Just...
อ่ะที่
Thanks, I guess.
ที่ช่วยเรียกสติให้ อืม ก็มีแค่นี้นะครับ อ่า โอเคสำหรับ StarCraft part นี้ผมก็ขอทำการพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ในภารกิจหน้ากันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้า ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กราบงามๆ